ฟุตบอล Kings Cup ครั้งนี้นะคะทีมชาติไทยนั้นจะสวมเสื้อฉลองประวัติศาสตร์ 100 ปีของการก่อตั้งทีมชาติไทยเลยนะคะนับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 นั้นได้ก่อตั้งสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในปี 2459 ค่ะ กีฬาฟุตบอลนั้นเริ่มเข้ามาในแผ่นดินสยามตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 นะคะแต่ว่าช่วงแรกกติกายังไม่ได้เป็นที่รู้จักและตามรายงานจากหนังสือพิมพ์บางกอกไทม์ระบุว่ากฎที่ใช้สากลในไทยครั้งแรกคือการแข่งขันฟุตบอลระหว่างทีมบางกอกที่มีผู้เล่นเป็นชาวต่างชาติทั้งหมดพบกับทีมศึกษาธิการที่มีนักเตะเป็นชาวสยามผสมกับชาวต่างชาติในปี 2443 และผลการแข่งขันจบลงด้วยการเสมอกัน 2-2 จนในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าก่อตั้งคณะฟุตบอลแห่งสยามและพระราชทานถ้วยทองหลวงให้กับวงการฟุตบอลไทยเป็นครั้งแรกซึ่งต่อมาพัฒนาเป็นถ้วย Kings Cup ในปัจจุบันค่ะ โดยที่หม่อมเจ้าสิทธิพรกฤษดากรเป็นกัปตันทีมชาติคนแรกในขณะนั้น ชุดแข่งที่ใช้ใน Kings Cup ครั้งนี้นะคะก็เลยมีการออกแบบคล้ายกับชุดแข่งชุดแรกของทีมชาติสยามค่ะสีประจำทีมก็คือขาวแดงนะคะมาจากสีของธงชาติสยามช่วงทดลองใช้ในสมัยรัชกาลที่ 6 พร้อมกับมีตราพระมหามงกุฎบนอกเสื้อด้านซ้ายด้วย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเป็นบิดาแห่งฟุตบอลเมืองสยามนะคะมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ก่อตั้งสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศสยามในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมทั้งตราข้อบังคับสมาคมและแต่งตั้งคณะสภากรรมการส่วนใหญ่จากคณะฟุตบอลแห่งสยามในวันที่ 25 เมษายน ปี 2459 ซึ่งถือเป็นการครบรอบ 100 ปีของสมาคมในปีนี้ค่ะ